ไม่มีสมาธิที่ไม่เสื่อมสมาธิมันเสื่อมหมด นะ ความไม่เสื่อมคือโสดาบันการละสังโยชน์ ถ้าโยมละสังโยชน์ได้ นะ โยมก็มีสมาธิอันเป็นอริยะ ที่ไม่เสื่อมอ่ะ พร้อมกับสังโยชน์ที่โยมไม่เสื่อมอ่ะความเป็นโสดาบันเสื่อมไม่ได้ สมาธิพอประมาณของโยมเนี่ย นะ ถ้าอนาคามีก็บริบูรณ์ในสมาธิซึ่งบริบูรณ์ ไม่ใช่ว่าจะต้องชั้นหนึ่งสองสามสี่บริบูรณ์แต่อาจจะเป็น สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะบริบูรณ์ สมาธิไม่ได้เป็นเครื่องวัดอริยบุคคลเลยสักขั้นหนึ่ง พระเจ้าไม่เคยใช้สมาธิมาเป็นเครื่องวัดอริยบุคคลแม้แต่โสดาบัน ไม่เธอได้ปฐมฌานเธอเป็นโสดาบันไม่มี เธอได้สัญญาเวทีเธอเป็น โสดาบันเป็นอรหันต์ไม่มี แค่มีความพร้อมในการเข้าไปเห็นอริยสัจ ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้